พะเยากับใจอยู่ใกล้กัน
ไอ้ปอปอเก่งมากค่ะซิ่งไปคุยไปไม่ได้แม่เดี๋ยวแม่จะเหงานะคะ วันนี้มิมี่ไม่มาค่ะแม่เหมียวบอกอ๋อแม่เนี่ยมาแบบแห้วอีกแล้วเด้ <laughs> มาแบบคนบอกพูดหนังสือนะคะ <laughs> อดเจอแสนรู้กับยุ้ยเลยเนาะแม่เนาะเห็นบรรยากาศภายในศูนย์แล้วคิดถึงนะคะคิดถึงเช่นกันค่ะมีโอกาสกลับมาเที่ยวนะอุ้ยแม่พายใจกับพะเยาเขาอยู่ฝั่งนู้นก็คือหล่อมากนะคะพายใจนี่งาเริ่มยาวเข้าที่แล้วเหมือนตอนเป็นพระเอกหนังอินเดียแล้ว <laughs> เพราะว่า งาหักไปช่วงหนึ่งนะคะ
ใจก็หักเหรอ
หั
หักนิดๆใช่ไหม
กตอน ที่กองถ่ายแล้วนานแล้ว
หักปลายใช่ไหม
หักปลายเพราะว่าตกมันแล้วก็ทิ่มลงไปในโคลนแล้วก็งัดหน้าขึ้นงาหักไปเลยจากครึ่งหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็คือยาวกลับมาเกือบครบแต่ถ้ายาวเต็มที่งาเขาจะไขว้กันหน่อยหนึ่งตรงปลายงาหล่อมากนะคะ
มีนาพาเพลินมีวันเสาร์นะครับ
มีนาพาเพลินนะคะจะมีวันเสาร์นะคะเวลาบ่าย 2 โมงปอปอไปเที่ยวในศูนย์ดีๆค่ะจะได้ ดูหลายที่ที่ช้างอยู่ใช่ไหม <laughs> ค่ะจะพยายามพาไปหลายๆที่ พ่อพันธุ์สวัสดีค่ะ AI เป็นไงบ้างคะ อยู่ข้างบน อ๋อไปช่วยทำข้อขุนเดชเหรอ ทำใกล้เสร็จหรือยังคะข้อขุนเดช กำลังเริ่มกะ อ๋อลาดพื้น อ๋อสลับพี่ควานไปทำแม่พี่ควานหนูไม่ได้ว่างหรอกเนี่ยลูกอะมัดอยู่ข้างบนนะพ่อก็คือไปเป็นสลานะคะ <laughs> รับหลายจ็อบเหลือเกินพี่ควานดิฉันนะคะ โอ้โห
แม่เขาทำหา
โอ้แม่เขาถามหาใช่ไหมเอ็นดู แม่มาหาลูกชายกันนะคะ ขอบคุณนะคะเนี่ย ขอบพระคุณดวงดาว200 ดวงนะคะเนี่ยส่งมาให้กำลังใจกันนะคะ
กับพี่ยายยมเลย
งาหักแล้วงอกใหม่ได้ด้วยเหรอคะงอกใหม่ค่ะถ้าเขายังไม่ตายนะแม่ งอกใหม่ค่ะงาจะงอกยาวเรื่อยๆคุณยายมตาซ้ายแกเสียนะคะจะเห็นว่าลูกตาเป็นสีขาวขุ่นๆตาด้านซ้ายนะคะบอดหนึ่งข้างนี่ ฝากให้ขนมคุณยายม2ตะกร้าค่ะโอนและส่งสลิปแล้วได้ค่ะอ่ะ ไม่มีตะกร้าแล้วแม่เหมาให้ช้างไปหมดแล้ว <laughs> แม่เหมามาแล้วนะไง
จริงเหรอ แล้วเราไข่จัดซ่าวันนี้
วันนี้ไม่เห็นมีใครมาจัดซ้าเลยอะ แอบดูสิ อ๋อนี่ไงเดี๋ยวน่าจะมีคนมาจัดแม่คะเดี๋ยวปอปอเอามาให้หลังไลฟ์นะคะเพราะว่า ยังไม่ได้จัดเลยกลัวไปจับของเขาแล้วเดี๋ยวของเขาหายนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นโทษนะคะ ขอบพระคุณที่ฝากกระเช้าให้น้องช้างด้วยนะคะวิธีเลี้ยงแบบไร่ทุ่งกินแบบบุฟเฟ่ปล่อยจอยมีคุณหมอดูแลปรับใช้กับช้าง introvert สุดยอดค่ะ เขาก็จะให้เดิน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างเห็นพลายใจกับพะเยาฝั่งนู้นนะคะ เรามีโซ่อยู่นะแม่ แต่ว่าโซ่ค่อนข้างยาวนะคะ เขาจะสามารถเดินค่อนข้างไกลได้ประมาณ 50 เมตรแน่ พูดง่ายๆว่าเหมือนอิสระแหละ แต่ว่าต้องมัดนะคะ เพราะว่าเผื่อสาวๆฝั่งนี้ข้ามไปหรือเผื่อเขาข้ามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแย่เราจะแก้ไม่ทันนะคะ <laughs> ตาบอดเหรอคะข้างหนึ่งใช่ค่ะ ตาบอดตาซ้ายบอดนะคะ คุณยายยมคุณยายยมเป็นช้างชราอายุเยอะแล้วนะคะ ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอบคุณคุณยายที่เอ็นดูบวมๆให้น้องกินข้าวด้วย <laughs> ในวันที่น้องโตโคนะคะ ไปเจออีกทีนึงทำเสียงอ้อแอะอ้อแอะอ้อนคุณยายนะคะ กินเบรคฟาสต์กับคุณยายยืนสงบนิ่งเลยนะคะ ใบบวมนะคะ วิ่งโตโคลากพี่เคนไปนะ <laughs> คุณยายยมเป็นพี่เลี้ยงใบบุญตอนวิ่งกับสีค่ะ <laughs> ใช่แม่นี่แหละคุณยายยมนี่แหละนะคะ ใจดีโชคดีที่ไปเจอช้างใจดีนะคะ เพราะว่าช้างทุกเชือกเนี่ยเขาไม่ได้ชอบช้างเด็กเสมอไปนะคะ ถ้าช้างเด็กไปเจอช้างรุ่นใหญ่ที่ไม่ชอบเขามีสิทธิ์ทำร้ายกันถึงตายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้อุปกรณ์ในการดูแลช้าง โดยการที่มัดเขาไว้นะคะ มีหลักชัดเจนที่อยู่ของเขานะคะ แล้วก็แยกช้างแต่ละกลุ่มอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะดูแลเลี้ยงช้างนะคะ เพื่อให้ช้างเขาอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เพราะว่าที่นี่เรามีช้างมากกว่า 100 เชือกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการดูแลช้างแต่ละเชือก การดูแลช้างแต่ละช่วงอายุก็แตกต่างกันนะคะ เราจะต้องมีการแยกแล้วก็ดูแลให้ชัดเจน เพื่อความปลอดภัยของช้างควานช้างแล้วก็คุณหมอช้างรวมถึงพนักงานอย่างเราๆด้วยนะคะ วันนี้เราจะจบไลฟ์กันไปแบบแห้วนิดนึงเรามาทางคุณยายดีกว่านะคะ เราจะจบไลฟ์กันแบบแห้วนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เจอแสนรู้กับยุ้ยนะคะ แต่ไม่เป็นไรแม่นะคะ เราเจอคุณยายยมก็คือสวยสับไม่หลับในว่าไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชมไลฟ์ในวันจันทร์ของเรานะคะ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการได้เห็นวิถีชีวิตช้าง วิถีชีวิตควานช้าง แล้วก็วิถีธรรมชาติที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางของเรานะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนและสักวันหนึ่งทุกท่านที่ชมเราอยู่ตอนนี้จะได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้มากอดน้องช้างตัวเป็นๆนะคะ เชื่อได้ว่าฟินแน่นอนต้องมานะแม่นะคะ ติดตามชม Daily Life ของเราได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์เวลา 9 โมงนะคะ โดยประมาณนะคะ9โมง54 ก็ยังเป็น 9 โมงอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็ไลฟ์พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ มีทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ เวลาบ่าย2ถึง4โมงเย็นและวันเสาร์ด้วยนะคะไลฟ์พลายศักดิ์สุรินทร์บ่าย3โมงไลฟ์มีนาลูกสาวแห่งชาติบ่าย2โมงวันเสาร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดกระตุยแล้วก็แอดปอปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะนะคะ <laughs> ยายไปไหนยายมานี่
ไปละเดี๋ยวกลับ
ยายรำคาญอีฉันนะคะ <laughs> ยายบอกว่าพูดอะไรเยอะแยะนะคะไปดีกว่านะคะ
ตาปล่อย เพ่เพ่ ไปเดี๋ยวพากูกินอาหารหมู่ให้
ลุงเกษียณแพ้แพ้แพ้ไป
มาได้มา เฮ้ เอา
สาม
บ๊ายบา
ซ้ายมาซ้ายมา
สอง
ย
กูเหนียว
บ๊าย
หนึ่ง
น่ะซ้ายซ้าย
บาย มาเพ่ยายมาเพ่แล้ว
แกจะหู้น่ะซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อแกยังหูอยู่เนาะนะคะขนาด
มาเพ่มา มาซ้ายมา
หายใจทางผิวหนัง <laughs> ใช่ค่ะหายใจทางผิวหนัง
ต้องกูเหนียวมันกันเนาะ
จบแล้ว
ต้องอู้เมียงเนาะอู้